ทุม ก็เลยยังอยู่เรียนและตั้งแต่ประโยคสามมานั่นแหละเรื่อยมาเลยก็นั่งเรียนคนเดียวตลอดเพราะมันไม่มีเพื่อนเรียน เพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันมันไม่มีมีแต่รุ่นพี่ เอ่อรุ่นพี่บางรูปก็เป็นรุ่นพี่ ดิฉันก็เรียนคนเดียว มาตลอดเลยหัวเดียวกระเทียมลีบ จนมาประโยคแปดประโยคเก้าแหละย้ายเข้ามาเรียนที่วัดสร้อยทองก็มีเพื่อนแหละทีนี้ มีเพื่อน แต่เรียนคนเดียวดีนะเพราะว่าเราต้องดูหนังสือคนเดียวหมด สมมติว่าถ้าเรามีเพื่อนเรียนอ่ะก็แบ่งกันสมมติถ้าไปแปลหนังสือกับอาจารย์อย่างเงี้ยไปแปลภาษาบาลีให้อาจารย์เขาฟังเนี่ย ไปแปลหนังสือให้อาจารย์ท่านฟังเนี่ยถ้าเรามีเพื่อนร่วมชั้นเรียนอาจารย์เขาก็จะแบ่งให้อ่ะ อ่ะรูปนี้แปลตรงนี้ถึงตรงนี้อีกรูปนึงแปลตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหมแต่พอเราเป็นนักเรียนคนเดียวอ่ะเป็นนักเรียนคนเดียวเลยอ่ะเราก็ แปลคนเดียวจ้ะ แปลคนเดียวหมดเลย แปลคนเดียว เรียนคนเดียวแปลคนเดียวมันก็เลยทำให้เราแบบได้แปลหนังสือทุกหน้า เพราะไม่มีใครช่วยแปลแปลภาษาบาลีอ่ะ <laughs> ข้อดีนะมันก็เป็นข้อดีนะก็เลยไม่ตกเลยสอบไม่ตกเลย สอบไม่ตกเลย แปดปีก็รวดเลยจบ อายุยี่สิบพอดีก็ได้บวชพอดีก็จบปริญญาเก้าตอนอายุยี่สิบพอดี ฉ่ำ สองร้อยห้าสิบกรัม สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะคุณพี่อุดหนุนหน่อยนะจ๊ะขอบคุณค่ะเหลือเก้าบ้านค่ะไป ถุงที่ถือกี่กรัมสองร้อยห้าสิบนะคะ อุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อย สุโขทัยเป็นเมืองที่น่าอยู่นะ เป็นเมืองที่น่าอยู่นะเมื่อตอนหลังเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเองดิฉันก็ไปเยี่ยมอาจารย์ ศึกแล้วนะก็ไปเยี่ยมพาเจ้าคุณอาจารย์ที่อยู่วัดสร้อยทองอ่ะเจ้าคุณพระราชอ่ะ อาจารย์ของดิฉันอ่ะไปเยี่ยมอาจารย์รองจังหวัดสุโขทัยนั่นแหละเพราะว่า ท่านเป็นอาจารย์ของอาจารย์อีกทีหนึ่ง อาจารย์เจ้าคุณลาดวัดสร้อยทองเป็นอาจารย์ของอาจารย์ดิฉันอีกทีหนึ่ง แล้วท่านก็เป็นอาจารย์ของดิฉันด้วยโอ้ วุ่นวายกันไปหมด ก็ไปเยี่ยมได้ไปเที่ยวสุโขทัยแบบ ใช่ใช่ท่านรองเอ่ออาจารย์ท่านย้ายไปอยู่วัดจำไม่ได้ละ วัดอดีตเจ้าคณะจังหวัดอะ วัดอะไรนะคะจำไม่ได้ละ จำไม่ได้แต่ดิฉันไปเยี่ยมอยู่ ไปเยี่ยมอยู่ อ่าใช่วัดคลองโปร่งวัดคลองโปร่งค่ะก็ไปเยี่ยมแล้ววันนั้นก็ไปทำบุญไปถวายผ้าป่าให้ท่านก็ได้ตั้ง สองแสนกว่าบาทอยู่นะคะสองแสนกว่าบาท ก็ถ่ายคลิปไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชวน ชวนคนทำบุญเพราะว่าท่านจะบูรณะกุฏิ กุฏิมันทรุดโทรมมากอ่ะมันเป็นเป็นกุฏิไม้โบราณนะมันมันปล่อยถูกปล่อยทิ้งอ่ะมันไม่มีคนดูแลอ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะวัดอ่ะพอหมดพอหมดพระเกจิที่ท่านมีบุญมีบารมีอ่ะ มีลูกศิษย์ลูกหาพอพระรุ่นหลังๆขึ้นมาอย่างเงี้ย พระรุ่นหลังขึ้นมาก็ไม่ได้แบบไม่มีไม่มีบารมีก็คือไม่มีโยมไม่มีลูกศิษย์ลูกหาที่จะที่จะช่วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ วัดมันก็จะทรุดโทรม มันวัดมันก็จะทรุดโทรม ดิฉันก็ไปช่วยท่านทำก็ได้ไปเที่ยวสุโขทัยแล้วก็ไปไปนอนพักที่สนามบิน ไปนอนพักที่สนามบินเอ่อ สนามบินสุโขทัยมีอยู่สนามบินเดียวนั่นแหละ สุโขทัยเขาจะมีไฟบินไฟเดียว <laughs> ของสุโขทัย ของคุณหมออะของคุณหมอโอ้สนามบินใหญ่โตมาก กว้างใหญ่ไพศาล สนามบินสุโขทัย ก็ไปนอนที่นั่น ไม่ได้ไปนาน ได้ไปเที่ยว แต่โตมาจากที่นั่นเลยอยู่ตั้งเจ็ดเอ้ยหกปี อยู่ที่สุโขทัยหกปี โตมาจากที่นั่นเลย ขอบคุณนะคะหกร้อยยี่สิบเก้าท่านกดตะกร้าได้เลยจ้ะ ไปขออีกหกบ้านนะ อีกหกบ้านนะจ๊ะกดเลยจ้ะอีกหกบ้านจ้ะ สี่สิบสี่ท่านขออีกหกบ้านนะจ๊ะไปเลย ขออีกหกบ้านนะคะ ขออีกหกบ้านได้ไหมคะอีกหกบ้าน อีกหกบ้านจ้ามาเลยจ้ะอีกหกบ้านนะกดตะกร้าเลย อีกหกบ้านจ้ากดตะกร้าได้เลย หกบ้านนะคะขออีกหกบ้านจ้า ขอบคุณค่ะหนึ่งบ้านมาแล้วขอบคุณค่ะ ก็เล่ากันไปทุกคนทุกคนมีอดีตเราก็มีอดีตมีความทรงจำ อะไรใดๆไปทุกคนก็ต้องเติบโต ทุกคนก็ต้องเติบโตนะคะอืม <laughs> เราทุกคนต้องเติบโต นะ สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นก็เป็นอดีตขอดูเกรด บี หน่อยได้เลยค่ะคุณสิริกมล เมื่อคืนคุณแพรรี่พูดกับมาดามได้น่ารักมากพี่โอใช่ไหมคะ พี่โอเนาะ แม้เราเป็นเหมือนกันเราก็รู้อยู่เราก็ต้องให้กำลังใจกัน เขามีคำพูดที่ว่ากระเทยตายกระเทยเผา เราก็ต้องให้กำลังใจกัน นี่อ้าว กด อันนี้ค่ะเกรด B อันนี้เกรด B ค่ะ รสชาติรสชาติความอร่อยเหมือนกับเกรดพรีเมียมเลยต่างกันแค่ขนาดชิ้นเท่านั้นเอง ขนาดชิ้นอันนี้ให้ดูนี่อันนี้พรีเมียมชิ้นใหญ่มาก ถ้าเป็นเกรด B ก็ชิ้นจะย่อมมาอันนี้ อันนี้ถ้าซื้อไปทานเองซื้อไปให้เด็กๆให้ลูกให้อะไรกินก็ได้เหมือนกันค่ะคุ้มกว่าด้วยสองถุงมีโปรเหลือสามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบเหลือสามร้อยห้าสิบ มีโปรค่ะเหลือสามร้อยห้าสิบเด้อกดตะกร้าได้เลย ขออีกห้าบ้านนะจ๊ะกดตะกร้าเลย ห้าบ้านห้าบ้าน ห้าบ้านเลย ยายดูคุณแพรรี่ตั้งแต่เป็นพระน่ารักขอบคุณค่ะ สามสิบคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะกดตะกร้าเลยค่ะมาเร็ว ช่วยกันคนละบ้านคนละบ้าน ไป มาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์มาแล้ว ก็ขายไปอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนี่ยบ้านสองบ้านก็ว่ากันไป คนใจดีเขาก็มีเขาก็จะกดเขาก็จะช่วยกัน นะคะเกรด B เกรด A คุณก็เลือกเอา ได้เลยเดี๋ยวสักสามโมงครึ่งดิฉันจะจะอาจจะลงไลฟ์นะคะพักชาร์จแบตก่อน เอ็นหลังเอ็นอะไรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยว่ากันใหม่จะไปดูต้นกุหลาบกับต้นเมื่อวานลงต้นไม้ไว้หลายต้นต้นกุหลาบต้นชบาแล้วก็ต้นปทุมมา หกร้อยยี่สิบท่านสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะหกร้อยยี่สิบท่าน ไป ไปต่อไปต่อไปต่อใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะใจดีกดตะกร้าได้เลยนะคะใจดีกดตะกร้าได้เลยค่ะหนึ่งออเดอร์มาแล้วขอบคุณค่ะ ถุงใหญ่มีถุงเล็กมีเลือกเอา ตามความถนัดของเราเลือกได้เลย เล็กมีใหญ่มี ใจดีกดตะกร้า แค่นั้นค่ะ สอนธรรมหน่อยอยากฟังก็ถามคำถามมาสิมันไม่ใช่ธรรมะไม่ใช่ของพูดไปเรื่อยเปื่อยแฉะ เอาอยากให้อยากมีปัญหาธรรมะเรื่องอะไรก็ถามมาแล้วก็คุยกันได้เป็นหัวข้อไปมันต้องมี topic มีเรื่องที่จะพูด แต่ว่าพูดไปก็เท่านั้นนะคะคุณก็ต้องเอาไปไปใช้กับชีวิตคุณด้วยอ่ะ ซื้อแล้วค่าหกถุงใช่เหรอพี่เอาดีๆ เอาดีๆหกถุงเลยเหรอ ทำไมซื้อเยอะจังอ่ะซื้อเกรดไหนเนี่ยอุ้ยขอบพระคุณค่ะซื้อหกถุงเลยเหรอขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณพี่อะไรเนี่ยพี่นกเหรอ พี่นกใช่ไหมคะชื่อพี่อะไร